สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะท่องบทอาขยานทำนองเสนาะนะคะ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะคะพระราชนิพนธ์ของพระยาอุปกิตศิลปสารค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ มวลมนุษย์ ผู้เปลืองปรีชา เชี่ยวแห่ เพราะใครใฝ่ศึกษา สิ่งรู้ รู้กิจ ผิดชอบหา เหตุสอดส่องนา นี่แหละบุคคลผู้ เพียบด้วยความเจริญ มวลผู้ ชูปรีชา สวิทยา ไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดี ผิดชอบมี พิจารยนต์ ผู้นั้นจักพันดล พิพัฒน์ผล จักพันนา ควรเราผู้เยาว์วัย จงใฝ่ใจ การศึกษา อบรม บ่มวิทยา ปรุงปรีชา ให้เชี่ยวชาญ ขั้นนี้ จักชี้ว่า มีปัญญา ไม่สมทาน ต้องหัด ดัดสันดานกอบวิจารณ์ใช้ปัญญา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ